ที่นี่นะคะเป็นคลองนะคะ แถวนี้ซอยนี้จะเป็นคลอง เป็นคู
แต่ที่นี่สวยเนี่ย
ที่นี่เป็นคูนะคะ ตรงนี้เป็นภูเขานะคะ ที่นี่น่าจะเป็นสมัยก่อนไม่แน่ใจว่าเป็นที่ขุดเหมืองแร่หรือเปล่านะคะ แต่เป็นยาวนะคะ ตรงนี้เป็นสะพานด้านหน้า ตรงนี้คือเข้าเมืองพังงานะคะ เรียกว่าบ้านฝายท่านะคะ ในพังงามีหมู่บ้านที่ชื่อคล้ายๆกัน
ไปตรงไปไหม ไปตรงไปไหม
โอเค ตรงไปก็ได้นะคะ หรือตรงนี้มีสะพานนะคะ ก็สวยนะคะ เห็นภูเขารูปช้างไหมคะ ภูเขารูปช้าง ตรงนี้เราจะมาอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เส้นทางนี้จะไปด้านหลังอีกที่หนึ่ง เส้นทางนี้เราเคยมาหลายครั้งนะคะ
ความเร็วของคุณเกินกำหนด
ก็คือมาสำรวจเส้นทางใหม่ วันนี้เราไป อีกเส้นทางหนึ่งก็คือด้านหลังนี้ ถ้าไปเส้นทางนู้นจะเข้าไปในเมืองอีกครั้งหนึ่งแต่เส้นทางนี้
สวยที่นี่ภูเขา
เป็นสวนเป็นสวนเอ่อผลไม้ผสมนะคะ เป็นสวนผสม มีมะพร้าว
ที่นี่แม่น้ำมีอันนี้เดีย
มีปลา มีแม่น้ำ
ภูเขาภูเขาสวย
โอปาบอกว่าที่นี่ภูเขาสวยนะคะ ภูเขารูปช้าง Elephant Mountain ที่นี่ก็จะมี Palm Hill Resort นะคะ มีรีสอร์ทเรียกว่า Palm Hill Resort อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ Palm Hill Resort เราไม่เคยไปแต่ว่าค่อนข้างจะสวยนะคะ เพราะว่าเคยเห็นในโฆษณา Palm Hill Resort น่าจะคล้ายๆลากูน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้ภูเขาสวยจริง
ตรงนี้เนี่ยคะมีเส้นทางปั่นจักรยานนะคะ เส้นทางปั่นจักรยานจะ narrow หน่อยนะคะ ก็คือคล้ายๆที่ใช้ที่เหมืองมีเส้นทางปั่นจักรยานให้สองข้าง แต่ที่นี่จะถนนสองเลนนะคะ แล้วก็มีเส้นจักรยาน แถวนี้ก็ยังมีเลียบเลียบ เลียบแม่น้ำมาเรื่อยๆนะคะ ที่นี่แม่น้ำมีแม่น้ำหนึ่งสายนะคะ ที่เชื่อม
ๆโอ้หินใหญ่มาก
เชื่อมระหว่างพังงาแล้วก็มีภูเขานะคะภูเขาหิน ที่พังงาจะมีภูเขาหินเยอะนะคะ ก็คล้ายๆกับ สตูลนะคะภูเขาเยอะๆภูเขาหิน แต่ว่าที่นี่จะสวยเป็นภูเขารูปช้าง ตรงนี้มีสะพาน
Limestone.
ตรงนี้น่าจะเป็นเขื่อนนะคะ เป็น ใช่เป็นเขื่อนเล็กๆ สวยนะคะ ใกล้ๆกับสนามตรงนู้นจะเป็นสนามออกกำลังกายนะคะ เป็นสนามกีฬาของพังงานะคะ เป็นสนามใหญ่ ที่พังงาก็จะมีโรงเรียน อนุบาล อนุบาลท้ายช้าง มัธยม มีโรงเรียนประถมนะคะ มีโรงเรียนเยอะในพังงา ที่นี่มะพร้าวเยอะนะคะ น่าจะอร่อยแล้วก็มีสวนปาล์ม แล้วก็มีบานาน่านะคะ มีกล้วย ที่นี่เกษตรก็ดีนะคะ ในพังงา แล้วก็มีต้นไผ่ ใกล้จะออกถนนใหญ่อีกครั้งหนึ่ง